อะนอเร็กเซียหรือโรคคลั่งผอมเป็นโรคความผิดปกติทางอารมณ์ชนิดหนึ่งและจัดอยู่ในกลุ่มโรคการกินผิดปกติค่ะผู้ป่วยโรคนี้ก็มักจะหมกมุ่นอยู่กับน้ำหนักและสัดส่วนของร่างกายโดยมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อร่างกายของตนเองรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่าหากไม่สามารถคุมน้ำหนักหรือความอยากอาหารได้ผู้ป่วยโรคคลั่งผอมนี้มักจะอดอาหารและออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อไม่ให้น้ำหนักเพิ่มซึ่งอาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนและปัญหาสุขภาพที่เป็นอันตราย ในปัจจุบันนี้ผู้เชี่ยวชาญยังไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดและแน่นอนของโรคคลั่งผอมนะคะแต่เชื่อกันว่าโรคนี้มักจะเริ่มต้นมาจากประสบการณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับรูปร่างน้ำหนักหรือพฤติกรรมการกินของตนเองโดยอาจถูกล้อเรื่องน้ำหนักและรูปร่างถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือตำหนิเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินที่ทำให้สูญเสียความมั่นใจหรือเกิดปมด้อยในตนเองจนนำไปสู่ความรู้สึกเกลียดตนเองความรู้สึกไร้ค่าและความต้องการที่จะลดน้ำหนักอย่างรุนแรงรวมไปถึงสภาพแวดล้อมและค่านิยมในสังคมก็อาจส่งผลได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้การผ่านเหตุการณ์สะเทือนใจหรืออ่อนไหวอย่างการเปลี่ยนงานย้ายที่อยู่เลิกกับแฟนหย่าร้างถูกล่วงละเมิดทางเพศและได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมที่คาดว่าเป็นผลมาจากรูปร่างหน้าตาก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคคลั่งผอมได้นอกจากนี้ในคนที่มีภาวะผิดปกติทางอารมณ์เช่นภาวะซึมเศร้าโรควิตกกังวลโรคเครียดโรคย้ำคิดย้ำทำโรค perfectionist ที่หมกมุ่นกับความสมบูรณ์แบบและผู้ที่มีภาวะขาดความมั่นใจในตนเองก็อาจจะมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคคลั่งผอมและโรคการกินผิดปกติอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ผู้เชี่ยวชาญยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าหากคนในครอบครัวเคยป่วยด้วยโรคการกินผิดปกติอย่างโรคคลั่งผอมโรคบูลิเมียหรือโรคกินแล้วล้วงคออ้วกและโรคกินมากเกินไปคนรุ่นต่อไปก็อาจจะมีพันธุกรรมที่เสี่ยงต่อโรคประเภทนี้ค่ะ ตามสถิติในต่างประเทศโรคคลั่งผอมพบได้น้อยและในไทยอาจจะน้อยกว่านั้นมาจากผลของการศึกษาชิ้นหนึ่งที่พบว่าผู้หญิงจะมีแนวโน้มเป็นโรคคลั่งผอมได้สูงกว่าผู้ชายมากทีเดียวประกอบกับรายงานที่ชี้ให้เห็นว่าในผู้ป่วยโรคคลั่งผอมสิบคนอาจจะมีผู้ป่วยชายเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนอกจากนี้โรคนี้ก็มักจะพบได้บ่อยในช่วงวัยรุ่นจนถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้น แบบนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นโรคคลั่งผอมหรือไม่ จากข้อมูลพบว่าคนที่ป่วยด้วยโรคคลั่งผอมมักจะมีความคิดพฤติกรรมและสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปจากเดิมดังนี้ค่ะความผิดปกติด้านความคิดคนที่เป็นโรคคลั่งผอมนั้นอาจจะมีลักษณะความคิดและความรู้สึกต่อไปนี้ กลัวน้ำหนักขึ้น กลัวอ้วน ความกลัวนี้ไม่ได้มีลักษณะความกลัวทั่วไป เหมือนเวลาเราไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วจะอ้วน แต่จะกลัวถึงขั้นตื่นตระหนกเลยว่าการกินอาหารมื้อธรรมดาก็จะทำให้อ้วน หรือน้ำหนักตัวขึ้นได้ทันที ซึ่งนี่เป็นความกลัวที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจ มองตัวเองในแง่ลบ โดยเฉพาะเรื่องสัดส่วน รูปร่าง อยากจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน เกิดความรู้สึกทางลบบ่อยๆ เช่นเครียด กังวล หงุดหงิด เศร้า เหงา ไม่มั่นใจในตนเอง รู้สึกว่าตนเองไร้ค่าหรือไม่ดีพอ ความผิดปกติด้านพฤติกรรม รูปแบบความคิดและอารมณ์ที่เปลี่ยนไป ก็อาจส่งผลทำให้ผู้ป่วยมีพฤติกรรมในลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ อดอาหาร ผู้ป่วยมักกินอาหารในปริมาณที่น้อยมาก และมักจะกินอาหารไม่ครบมื้อ หากอยู่กับคนอื่นก็มักจะหาข้ออ้าง เพื่อที่จะไม่กินอาหาร และมักไม่อยากกินอาหารเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่นออกกำลังกายอย่างหนักอยู่เป็นประจำจนถึงขั้นหมกมุ่น ถ้าหากเผลอกินอาหารมากกว่าปกติก็อาจจะล้วงคอเพื่อให้ตนเองอาเจียนออกมา เคี้ยวอาหารแล้วคายทิ้ง ใช้ยาถ่าย ยาลดความอ้วน และอาหารเสริมลดน้ำหนัก ชั่งน้ำหนักตัวหรือส่องกระจกวันละหลายรอบเพื่อดูน้ำหนักตัว หรือสัดส่วนว่าเพิ่มขึ้นหรือไม่ มักพูดหรือบ่นเรื่องน้ำหนักตัว รูปร่างและความอ้วนอยู่เป็นประจำเข้าสังคมน้อยลง ไม่สุงสิงกับใคร และสนใจสิ่งที่ชอบน้อยลง ความผิดปกติด้านร่างกาย ความคิดและพฤติกรรมของโรคคลั่งผอม มักทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารและพลังงานไม่เพียงพอ เมื่อเวลาผ่านไปอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ น้ำหนักลดลงอย่างมาก ถ้าหากเป็นวัยรุ่น ร่างกายมักไม่พัฒนาตามช่วงวัย ร่างกายซูบผอม อาจจะรุนแรงถึงขั้นหนังหุ้มกระดูกผมบาง ขาดง่าย และผมร่วงรุนแรง ประจำเดือนขาดหรือมาไม่ปกติ อารมณ์ทางเพศลดน้อยลง รู้สึกคล้ายหัวใจเต้นผิดจังหวะ รู้สึกเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย เวียนหัว เป็นลม และนอนไม่หลับ ปากแห้ง ผิวแห้ง เล็บม่วง ตัวเหลือง แขนขาบวม ขี้หนาว ฟันสึก เหงือกอักเสบ และเป็นโรคในช่องปากจากการล้วงคออ้วก ความรู้สึกกลัวเกี่ยวกับน้ำหนักและรูปร่างอย่างรุนแรงก็อาจจะเป็นสัญญาณหลักของโรคนี้นะคะ ถ้าเกิดพบว่าตนเองหรือคนใกล้ตัว เริ่มจะมีทัศนคติหรือความคิดต่อตนเองที่เปลี่ยนไป อาจจะค่อยๆเพิ่มความมั่นใจด้วยวิธีต่างๆ และให้ความรู้เกี่ยวกับการควบคุมน้ำหนักที่ถูกต้องเพื่อป้องกันการเกิดโรคอย่างไรก็ตามการมีความคิดและพฤติกรรมในรูปแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคเสมอไปนะคะ เพราะในทางการแพทย์มักจะวินิจฉัยว่าเป็นโรคคลั่งผอมเมื่อบุคคลนั้นมีสัญญาณเหล่านี้ติดต่อกันนานหลายเดือนค่ะ ทำไมโรคคลั่งผอมถึงควรได้รับการรักษา ก็สืบเนื่องจากความผิดปกติทางความคิด และพฤติกรรมที่ว่าอาจจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆในชีวิต ทั้งการเรียน การทำงาน ครอบครัว เพื่อนฝูง และคนรัก นอกจากนี้โรคการกินอาหารผิดปกติก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงของโรคผิดปกติทางอารมณ์ อย่างโรคซึมเศร้า โรคเครียด ที่อาจทำให้เกิดการใช้สารเสพติด การติดเหล้า หรืออาจนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้ อีกทั้งการขาดสารอาหารยังทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่างตามมาค่ะ ด้วยเหตุผลเหล่านี้นี่เอง ผู้ป่วยโรคคลั่งผอมหรืออะนอเร็กเซีย จึงควรเข้ารับการตรวจอย่างเหมาะสม และให้แพทย์รักษาอย่างถูกต้องเพื่อลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน และผลกระทบอื่นๆที่อาจตามมา โดยแพทย์จะแนะนำให้เข้ารับการบำบัด เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าใจความคิด และพฤติกรรมของตนเองมากขึ้น รวมทั้งแนะนำวิธีในการควบคุมความรู้สึกด้านลบเกี่ยวกับรูปร่าง และน้ำหนักตัวของผู้ป่วยค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ